ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับผมมีสินค้าโปรดของคุณผู้ชม โดยเฉพาะสาวๆมาฝากอีกแล้วนะครับผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะเดี๋ยวปล่อยให้มิ้วคุยกับคุณจ้าจ๋าประวัติศาสตร์แล้วกันสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณผู้
ครับ
ะ
ชมค่ะ แวะพักหายใจหายคอมาช้อปปิ้งกันนิดนึงนะ
ค่
ครับ
คะคือต้องพาย้อนไปคุยเรื่องเดิมๆก่อนอันนี้อาจจะต้องเน้นมาทางคุณมิวนิดนึง
ะ ใช่ค่
ครับครับ
ใช่ไหมผู้หญิงอย่างเรานะคะ
ะ
ยิ่งคุณแม่ๆเนาะ พออายุเยอะขึ้นใช่ไหมคะ เริ่มรู้สึกว่าอะไร เนื้อเยอะ
อืม
น้ำหนักเยอะ เนื้อเยอะ มีความอวบอั่นขึ้นมานิดนึง ทีนี้เวลาเราสวมใส่เสื้อชั้นในแบบเดิมๆ เริ่มต้นที่อะไรก่อนสาย สายมันจะแบบว่ารั้งตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
กดทับค่ะเนื้อยุบลงไปเลย แล้วขึ้นรอยแดงๆ ทีนี้อากาศเมืองไทยเป็นไง ร้อนร้อนเหลือเกิน เหงื่อออก เหงื่อออกปุ๊บแสบ แสบปุ๊บคัน คันปุ๊บเกา วนเวียนอยู่แบบนี้ไม่จบสักทีนี่แค่สายเองนะ ส่วนเสื้อชั้นในแบบเดิมๆเนี่ยเห็นไหมอย่างในภาพเลยคุณผู้ชม พอมันกดมันทับปุ๊บเราก็รู้สึกเจ็บไม่สบายตัว รู้สึกไม่ค่อยอยากใส่ แต่ในชีวิตจริง ไม่ใส่ได้ไหมอะเสื้อชั้นในอะไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมเราก็ต้องใส่เอาไว้ใช่ไหมก็ยอมทนไปใส่แบบเดิมๆเดี๋ยวคันเดี๋ยวแสบวนๆไปอยู่แบบนี้นะคะ หรือว่าช่วงเสื้อชั้นในที่เป็นแบบนี้นะตะขอด้านหลัง เราก็จะแบบโดนกดทับ และยิ่งแม่ๆเป็นไงคะเวลาตะขออยู่ด้านหลังเอื้อมมือได้ไหมไม่ถนัดใช่ไหมแม่ๆบอกอุ้ยจะเอี้ยวยังไงจะหมุนจะอะไรอุ้ยรู้สึกแบบว่าไม่สะดวกไม่สบายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกว่าไม่ต้องอดทนแบบเดิมอีกต่อไป ไม่ต้องทนใส่เสื้อชั้นในเดิมๆอีกต่อไป เพราะวันนี้เราอยู่กับ Slimila Bless Bra ค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นบราเหมือนบราสปอร์ตแบบนี้เลย สวยสวยงามสวมใส่สบายนะคะ ดีไซน์ดูดีมาก เหมือนเสื้อชั้นในแบบราคาแพงๆเลย ถ้าพูดอย่างนี้นะ โดยปกตินะ เราอยากได้เทคโนโลยีดีๆ จากเสื้อชั้นใน ความเฉ่มความเชยมันจะมาถูกไหมหรือว่าบางทีเราอยากได้ความสบายนะคะ แล้วความสวยมันไม่ได้ หรือว่าได้ความสวย แต่ว่าความสบายมันไม่ได้ปกติต้องเลือก วันนี้ไม่ต้องเลือกนะคะ วันนี้อยู่กับ Slimila Bless Bra นะคะ ได้ไปเลยสั่งซื้อตอนนี้กดโทรศัพท์โทรมาเลยทุกคน บราหกตัวหกสีนะคะ ได้ไปนะคะหกตัวทั้งหมดก็คือสีเทา สีน้ำตาลนะคะ สีดำนะคะ สีเขียว แล้วก็สีเนื้อแล้วก็สีแดง อันนี้คือตัวบราหกสี แม่ๆทุกคนจะได้หกสีนี้เป๊ะๆเลย อันนี้โทรสั่งปุ๊บได้หกตัวหกสีแบบนี้เลยส่งตรงถึงหน้าบ้าน แต่กติกาคือถ้าใครโทรมาทันในรายการตอนนี้เดี๋ยวนี้ในรายการสด เราใจดีมากๆนะคะ เราแถมฟรีไปเลยกับกางเกงชั้นในจาก Slimila แบบนี้นะคะ อีกหกตัวทุกคน อันนี้คือตกใจมากนะ เพราะปกติอะค่ะ เสื้อชั้นในที่เราได้การขายกันอยู่มันจะประมาณสี่หรือห้าตัว แล้วของแถมมีหรอไม่มี ไม่เจอนะ ครั้งนี้ในรายการสดรายการพิเศษวันนี้นะคะ ซื้อเสื้อชั้นในนะคะ ที่เป็น Slimila Bless Bra หก ตัวแล้ว แถมฟรีไปเลยนะคะ กับกางเกงชั้นในเข้า match กันเลย คือเข้าคู่ครบเลย เสื้อชั้นใน หก นะคะ กางเกงชั้นใน หก รวมทั้งหมด สิบสอง ตัว แม่ขายเยอะมาก สิบสอง ตัวเรียกว่าซื้อครั้งเดียวอยู่ไปเลยยาวๆนะคะ ใครสนใจหยิบโทรศัพท์นะคะ โทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะคะ สาม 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 ศูนย์ หรือสะดวก add ไลน์ไม่อยากคุยกับใคร add ไลน์มานะคะ แอดช็อปมาเนียก็ได้นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ก็ได้ หรือว่าใครสะดวกแบบไหนเอาวิธีนั้นส่งฟรีส่งตรงถึงหน้าบ้านจ่ายเงินตอนรับของที่หน้าบ้านก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องลังเลจ๋ามาเพิ่มความมั่นใจให้อีกนิดนึงแม่บอกโอ๊ยจ๋าตัวจิ๋วเดียวก็เลยใส่ได้ แล้วไซส์แม่จะใส่ได้ไหมแม่ขาเสื้อชั้นในตัวนี้เป็นแบบ free size คือแม่ไม่ต้องเลือกไซส์เลย มันง่ายมากอ่ะแล้วจ๋าให้ดู อันนี้คือเทียบกับตัวเองเลยนะ คือสีสวยมากดูดีมากๆ
อืม
คุณมิวมันเหมือนเสื้อชั้นในแพงๆไหม
ใช่ ทรงดีมากค่ะ
ทรงดูดีมากๆนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมคุณผู้ชมค่ะ
อืม
อันนี้จ๋าบอกเลยว่าสามารถยืดได้นะคะ สูงสุดคือ สี่สิบสี่ นิ้ว
อ๋อ
สี่สิบสี่ นิ้วใส่ได้ตั้งแต่ไซส์ M ถึง เอ็กซ์ แอลเลย
ค่ะ
สูงสุด สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ยังไม่พอเป็น free size แล้วสวมใส่สบายแล้ว คุณผู้ชมค่ะมันไม่มีโครง
อ๋อ
นี่มันไม่มีโครงเห็นไหมคือมันสามารถยืดได้ม้วนได้แบบนี้ไม่มีโครงไม่มีตะขอ สวมใส่สบายแล้วกลับมาเป็นทรงเหมือนเดิมเสมอ เห็นไหมคะ แล้วก็ลองดูตัวตะข่ายด้านหน้านี่ตะข่ายที่จ๋าบอกไป ตะข่ายที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยมันสามารถช่วยอำพรางเนื้อของเราได้ด้วยคือกันโปได้ด้วย แล้วก็เสริมความเซ็กซี่ เสริมลูกเล่นให้ดูดีเข้าไปอีก แล้วตัวผ้าที่จ๋ากล้าพูดว่าทำไมมันทำได้ขนาดนี้มันยืดได้ขนาดนี้ มันคือเทคโนโลยีผ้า Cooltex ค่ะชาวบ้านเขาไม่มีนะ มีแค่ใน Slimila Bralette ตัวนี้เท่านั้นนะคะ คือมันมีความยืดหยุ่น แต่ว่ามีความสบาย แต่ว่ามีความกระชับอยู่ในตัว แล้วสวมใส่สบายไม่อับชื้น และจ๋าขอแถมโชว์ข้างในอีกนิดนึง คือจะบอกว่าด้วยความที่เราบอกว่ามันสบายสบาย หลายคนจะกลัวว่า เอ๊ะ แล้วมันจะกระชับหรือเปล่า ทรงเต้าด้านในนะคะ เขามีตัวรองทรงมาให้อย่างดี คือไม่หนาไม่บางเกินไปไม่โป๊แหละ แต่บวกกับเทคโนโลยีตัวผ้านี่เขาตัดเย็บมาเป็นพิเศษ เพื่อทำให้อกของเราแน่นขึ้น ชิดขึ้น กระชับขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเสื้อชั้นในตัวนี้จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง คือได้ทั้งความสวย ได้ทั้งเทคโนโลยีของผ้าที่มันดีสวมใส่สบาย แล้วไซส์ไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ ด้านหลังไม่มีตะขอ เพราะฉะนั้นไม่กดทับสามารถสวมใส่ทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง จะนอนอยู่บ้านดูทีวีก็ไม่โดนกดทับถูกไหมสายบราก็ใหญ่นะคะ ไม่กดทับตรงบริเวณบ่าหรือไหล่ของเรา ใส่ทำกิจกรรมทั้งในบ้านนอกบ้านออกกำลังกายโยคะได้หมดเลย อันนี้จะใส่อยู่นะทุกคน เห็นไหมเอาไป match look อะไรก็ได้ ลงตัวเหมือนกันใส่ไว้ใน blazer แบบนี้ ใส่กับเสื้อยืดก็ไม่เห็นรอยไม่เห็นตะขอเพราะฉะนั้นลงตัวมากๆสำหรับตัวนี้แล้วจ๋าใส่เนี่ยคุณผู้ชมค่ะจะยกมือขยับเขยื้อนอะไรใด
ค่ะ
ๆ เสื้อชั้นในอยู่ที่เดิม เสื้อชั้นในอยู่ที่เดิมดูดีเหมือนเดิม เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อย่าลังเล รีบโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ บรา หก ตัว หก สีค่ะ สีเทา สีน้ำตาล สีดำ สีเขียว สีนูสีแดงนะคะ สั่งซื้อบรา หก ตัว แถมฟรีไปเลยกางเกงชั้นในขาสั้นอีก หก ตัวคละสีให้ตามระบบทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ย้ำนะคะ สิบสอง ชิ้นได้ไปครบๆเลย หนึ่งโหลมูลค่ารวมนะคะ สองพัน กว่าบาทเลย วันนี้ลดพิเศษในรายการสดตอนนี้เท่านั้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ำนะคะ รายการนี้รายการเดียวให้เยอะขนาดนี้ สิบสอง ตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือว่าจะ add ไลน์มาที่ช็อปมาเนี่ยก็ได้ หรือใครสะดวกวิธีไหนเอาวิธีนั้นเลย สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างหน้าจอก็ได้ ปกติค่าส่ง สองร้อย บาท วันนี้ส่งฟรีไปเลยจ้า
ค่ะ
คุ้มค่ามากๆนะคะ บราที่ดีคุณภาพดี สวมใส่สบาย แล้วได้ความสวยด้วย แล้วใส่ได้ทุกรูปร่าง ใส่ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็เอาไป mix and match กับชุดอะไรก็ได้ ยุคนี้สมัยนี้ใครซื้อของทีนึงมันต้องเน้นความคุ้มค่า ปกติราคาประมาณพันหนึ่งเราเดินไปซื้อเสื้อชั้นในได้สองตัว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ได้สามตัว ใจมันแป้วแม่ วันนี้ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ เราต้องเอาของดีมาในราคาคุ้มค่า วันนี้ Slimila Bralette ของเรานะคะ จัดให้แล้วเต็มเต็มครบครบเลย บาร์หกตัวหกสี แถมฟรีไปเลยกับกางเกงชั้นใน เข้าชุดกันไปเลย ทั้งหมดนะคะ บราหกกางเกงชั้นในหกรวมทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ ในราคาพิเศษเพียง เก้าเก้าเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในรายการสดรายการพิเศษตอนนี้เท่านั้นนะคะ ช้าพลาด ช้าหมด ช้าอด รอบหน้าอาจไม่มีกางเกงชั้นในแถม รอบหน้าอาจมีบราสี่หรือห้าตัวหรือเปล่า ครั้งนี้ได้เยอะสุดครบสุด ซื้อ หก แถม หก สิบสอง ตัว สิบสอง ชิ้น ในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อได้เลยตอนนี้นะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ไม่ต้องตัดสินใจนาน คิดได้ปุ๊บ รีบโทรมาเลยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
อืม
อ่าโอเค ตัดกลับมาที่ผมได้แล้วนะฮะ
ค่ะ พี่ก๊อฟนั่งเงียบเลยอะ ฟังเพลินใช่ไหม
ใช่ให้พี่ก๊อฟฟังเพลินๆแล้วกัน
คุณจะผมถามอะไรล่ะ
ไม่แต่มันคุ้มค่ามาก
มันได้
มันคุ้ม
นะ
เยอะไ
จริงๆ
ใช่
งใช่ไหม
เออ ส่งฟรีด้วย
อืมค่
ส่งฟรีอีก
ศูนย์ สอง
ะ
หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ อ่ะรีบโทรแล้วกัน ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่
ครับ
ะ
พักสักครู่ฮะ
ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ